เอาละครับผมมาเล่นเอ่อหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนในหมวดสามสามนะครับ ก็จะ ซื้อของก่อนนะ ก็จะซื้อเป็นใบกัญชานะครับ เพื่อนผมก็ซื้อเป็นรองเท้านะ ก็จะไปฟาร์มป่าก่อนนะครับ เพื่อนเพื่อนผมก็จะฟาร์ม creep เนาะส่วนผมก็ฟาร์มป่า ต่างคนต่างฟาร์มครับ ผมก็ได้ฟาร์ม monster ไปนะครับ ผมเรียกเป็นว่า monster แล้วกันนะครับ ก็ได้ตี monster ไปนะครับ เพื่อนผมก็อยู่ข้างล่างผมก็เห็นแล้วครับ แต่ผมจะมาโจมตีเพื่อนผมเหรอโอ้ไม่ผมมาตี creep ครับ เพื่อนผมมาผมก็เลยใช้ skill สองบวกกับ skill หนึ่งครับโจมตีปกตินะครับ แล้วก็โจมตีปกติรัวๆเลยนะครับผม แล้วก็ใช้ skill หนึ่งตามนะครับ skill สองต่อเลยครับ เราใช้โจมตีปกตินะครับ แล้วเหมือนเพื่อนผมจะหนีไปครับโอ้เสียดายมากเลยครับจังหวะนี้ ก็เลยได้ตี creep เพื่อนผมไปนะครับ เหมือนเพื่อนผมก็จะโผล่โผล่โผล่เหมือนงูเลยครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปต้องเพื่อนผม ผมก็ได้ตี creep เพื่อนผมไปนะครับ แล้วผมก็คิดที่จะไปฟาร์มป่าข้างบนหัวนะ แล้วพอผมไปฟาร์มป่าปุ๊บเพื่อนผมก็มาปั๊บเลยครับ ผมก็เลยเชื่อครับว่าเพื่อนผมจะต้องมาผมก็เลยซื้อ ulti มาก่อนเลยครับ เปิด ulti ใส่ไปนะครับ skill หนึ่งนะครับ ตามไปนะครับ skill สองนะ แล้วก็ใช้ skill หนีครับสับตีนแตกครับผมเกียร์สี่ครับ skill skill เกียร์สี่อะครับ แล้วเพื่อนผมก็เหมือนจะใช้ skill สองนะเพื่อที่จะเข้าหาแล้วก็ skill หนึ่งโจมตีนะผมก็เลยใช้ skill สองหนีครับ เหมือนผมจะฟื้นฟูเลือดได้เท่าเพื่อนผมแล้วนะผมก็เลยกะที่จะ ใช้ skill สองโจมตีไปพร้อมกับ skill หนึ่งเลยนะครับ แล้วก็โจมตีปกตินะครับ โจมตีปกตินะครับ โจมตีปกติ แล้วเหมือนเพื่อนผมก็จะหนีไปนะ ผมก็ไม่กล้าเข้าป้อมแล้วไม่นั้นผมก็ตายครับผม แต่เพื่อนผมจะเป็นคนได้ kill ด้วยนะ พวกเราจะเน้นกันที่ kill นะครับ ใครได้ห้า kill ก่อนก็ตีป้อมชนะไปเลยนะครับ ก็เหมือนจะมาซื้อตัดสายฟ้านะครับ จะได้เอาสายฟ้ามาเผาใบกัญชานะครับ ก็ได้โจมตี creep เพื่อนผมไปนะแล้วผมก็หนีครับผมจะตายครับ ผมก็ได้มาฟื้นฟูเลือดตรงเอ่อ พุ่มไม้นะ เพราะมันจะไม่มีใครเห็นเวลาเราอยู่พุ่มไม้ ถ้าเป็นคนก็อาจจะรู้อะ แต่ว่าเพื่อนผมก็ห่วงฟาร์มเหมือนกันนะห่วงฟาร์มทั้งสองฝั่งเลย แล้วผมก็ได้ปล่อย ulti ใส่ไปก่อนนะ skill สองนะครับ skill หนึ่งต่อเลยครับ เราใช้ skill สองนะครับ skill หนึ่งนะครับ skill หนึ่งครับผมโจมตีปกติครับ แล้วเหมือนเพื่อนผมก็จะใช้ skill หนึ่งเหมือนกันครับ ผมใช้ skill สองตามนะครับโจมตีปกตินะครับเหมือนเพื่อนผมจะกลับไปเอาเลือดที่ฐานของเพื่อนนะครับ แล้วเหมือนผมก็จะโดนป้อมนะครับแล้วก็ตายครับผม ครับผมก็กะจะซื้อก้อนหินนะครับ เพื่อนผมก็ตี creep ไปก็ปล่อยตี แล้วผมก็ skill ของผมก็ลด cooldown หมดทุก skill แล้วนะ skill พร้อมใช้งานหมดแล้วนะ ก็เลยมาหาเพื่อนผมนะครับแล้วก็ใช้โจมตีไปนะด้วย ulti นะครับ skill สอง skill หนึ่งนะเพื่อนผมใส่ ulti ใส่นะครับแล้วผมก็ cooldown อยู่อ่ะมันตี stun นะมันล็อกขาไว้ ถ้าเสียดายจริงๆครับ ผมก็เลยมาตี creep นะครับ ตี creep เพื่อนผมเนาะ ก็เหมือนผมน่าจะมาแล้วพร้อมลุยเหมือนกันนะครับฝั่งนู้นก็น่าจะพร้อมแล้วล่ะ แต่แค่เขายังไม่มา เรามองหาเขาในพื้นที่ที่จะไม่เจอเลยนะ ก็เลยเป็นเรื่องยากนะครับ ที่จะเจอกันแล้วนะครับผมปล่อย ulti ไปนะ skill หนึ่ง skill สองนะเพื่อนผมปล่อย ulti กลับนะใช้ผมใช้ skill สองโจมตีปกตินะพิวครับ skill หนึ่งครับ ก็เหมือนเพื่อนผมจะหนีไปครับป้อมครับตรงนั้นมันจะเป็นของล่าฝั่งนะ ก็เลยได้มาตีมังกรหิมะนะครับ ที่คนอื่นอาจจะเรียกว่ามังกรน้ำแข็ง มันเหมือนสายฟ้าเลย <coughs> เอ้ยเหมือนมังกรหิมะมันไม่เหมือนมังกรน้ำแข็งมันเหมือนมังกรสายฟ้า เหมือนเพื่อนผมก็จะไปตีป้อมผมแตกแล้วนะครับผมก็เลยมาหาเพื่อน สวัสดีเพื่อน แล้วเหมือนเพื่อนผมจะใช้คู skill ของผมไปก่อนเลยนะแม่รีบใช้ ulti ซะด้วย ผมก็เลยปล่อยไปนะแล้วผมก็ได้มาตี creep เพื่อนผมนะครับ ให้หมด ก็ตี creep ยาวๆครับ เพื่อนผมก็หายไปแล้ว ก็ได้ซื้อคืนชีพมานะแล้วก็เหมือนจะซื้อเผาศัตรูรอบๆเนาะ เพื่อนผมก็ได้ออกของตายอย่างที่ทุกคนเห็นเลยมันก็อาจจะไม่ค่อยได้โฟกัสตรงออกของเท่าไหร่เนาะ แล้วผมก็ได้โจมตีเพื่อนผมไปนะด้วย skill ของผม นะครับใช้ skill หนึ่ง skill สอง เพื่อนผมจะตายแล้วแต่ก็ไม่ตายครับ ก็น่าเสียดายอยู่ครับ แล้วผมก็ได้ฟื้นฟูเลือดนะครับ ผมก็ได้ตี creep เพื่อนผมไปนะครับแล้วผมก็ได้เจอเพื่อนนะครับผมตี ulti ใส่เลยครับเพื่อนผมตี ulti ก่อนแล้วผมก็ได้ตี ulti ครับ แล้วก็ใช้ skill หนึ่ง skill สองนะครับใช้โจมตีปกตินะครับ skill หนึ่งครับ ใช้โจมตีปกตินะ skill สองโจมตีต่อเลยนะครับตอนนั้นผมไม่รู้ตัวนะว่าผมมี ที่ฟื้นฟูอยู่นะผมก็เลยไม่ได้สนใจอะไรนะผมก็เลยวิ่งกลับกลับเกียร์สี่ก่อนเลยนะ ก็ลืมไปเลยว่าผมมี คือที่อยู่นะผมก็เลยปล่อย หินมามันก็ได้เสียดายหินอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ cooldown หนึ่งนาที ก็เลยได้โจมตีเพื่อนผมนะครับโดยที่เพื่อนผมทำให้ผม ต้องใช้หินฟรีๆ เพื่ออะไรไม่รู้ ผมก็ได้โจมตีคีเพื่อนผมนะ ดักอยู่หน้าป้อมเลย เพื่อนผมก็จะซื้อเป็นเกราะสะท้อนกายภาพนะมา ผมก็ได้ออกของขายของไปนะครับแล้วก็เหมือนจะซื้อ ของของที่มีประโยชน์กว่านี้เนาะ ผมก็ได้ออก ขายใบกัญชาไปหนึ่งอันนะครับแล้วก็มาซื้ออันนี้แทนนะครับผม เพราะผมไม่อยากได้ใบกัญชาแล้วผมก็เลยฆ่าเพื่อนทางที่ยืน เอ เอฟ เค อยู่ตรงนั้นนั่นแหละครับแล้วโจมตีไปนะ skill หนึ่งนะครับหนีไปได้ครับน่าเสียดายมากเลยครับ ถ้าใช้ skill สองบวกกับ skill โจมตีธรรมดานะครับ skill หนึ่งนะครับโจมตีธรรมดาครับ skill หนึ่งนะครับ skill สอง มันจะโดนล็อกก่อนนะครับ ผมก็เลยใช้ skill สองไปเลยนะครับแล้วเพื่อนเพื่อนผมจะหนีไม่ได้นะแต่อา creep ก็อยู่ในป้อมนะผมก็เลยได้โจมตีไปนะครับ แล้วก็เหมือนเพื่อนผมจะตายแล้วครับ เพื่อนผมก็บอกว่าจะฟาร์มก่อนนะผมก็เลยบอกว่ามาตีกันก่อนสักหนึ่งยก เมื่อกี้เสียงมันอาจจะตัดนะครับเพราะเมื่อกี้มันเอ่อเป็นไรไม่รู้นะอยู่ดีๆคลิปมันก็ตัดไป จากนี้เสียงมันก็อาจจะไม่ตรงกับคลิปแล้วนะครับ เพราะคลิปมันก็ ไม่รู้เป็นไรนะมันเป็นอยู่ที่แอปอะ เดี๋ยวน่าจะแก้ให้อีกทีนะ ก็จะลงเท่าที่ทำได้ไปก่อนนะ ผมก็ได้โจมตีไปนะครับ โจมตีเพื่อนผมไป ด้วย skill หนึ่ง skill สองนะโจมตีปกตินะครับ skill หนึ่งนะครับโจมตีปกตินะครับ แหมผมไม่ตายครับ เพื่อนผมก็งงเหมือนกันนะพี่ทำไมไม่ตาย แต่จริงๆผมก็บอกเพื่อนผมไปแล้วแหละว่าให้ออกมาเล่นนอกป้อม ก็ให้เพื่อนผมฆ่าไปก่อน ผมก็เลยปล่อย ulti ใส่ไปเลยครับ skill หนึ่งนะครับ skill สองนะโจมตีปกตินะเพื่อนผมปล่อย ulti ใส่เหมือนกันนะครับผมก็เลยใช้ skill หนึ่ง skill สองนะโจมตีปกตินะครับผม แล้วเพื่อนผมก็ตายครับ ผมซื้อมันเกาะสะท้อนกายภาพมาเยอะมากเลยครับ อะไรครับสาเหตุที่เพื่อนผมไม่มีกระตังใช้ครับ มันซื้อแต่เกาะกายภาพเนี่ย ผมก็ได้ตีคีเพื่อนผมไปนะ เพื่อนผมก็เหมือนจะไปฟาร์มกระตังแล้วนะ หลังจากนี้ก็จะเป็นช่วงตัดหน่อยนะครับ ถ้ามันก็จะไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็ฟาร์มกระตังไปต่างคนต่างฟาร์มกระตังอะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ผมก็เหมือนจะ ดูของอย่างอื่นนะ แต่ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมากหรอกว่ามันจะมีของอะไร ตอนแรกผมกะว่าจะซื้อโล่นะ แต่เหมือนเพื่อนผมบอกว่าของมันกากผมก็เลยไม่ซื้อครับ หลังจากนี้นะผมก็จะตัดไปตอนที่ผมฟาร์มมังกรเลยนะครับ มังกรไฟนะ แล้วเหมือนเพื่อนผมก็เหมือนจะเข้ามาฟาร์มเหมือนกันนะครับ แต่หลังจากนี้มันก็จะเป็นฟาร์มฟาร์มกันแล้วเนาะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอก จากนี้ผมก็จะน่าจะตัดจบไปเลยก็ได้นะ ถ้ามันก็ไม่มีอะไรกันแล้วนะ หลังจากนี้ผมขอตัดมาตอนที่ผมสู้กับเพื่อนเลยนะ ผมได้ปล่อย ulti ใส่ไปนะ จังหวะ skill หนึ่ง skill สองนะ ใช้ก้อนหินไปนะ skill หนึ่งนะบวกกับ skill สองนะครับ ใช้ skill สองกับ skill หนึ่งนะโจมตีปกตินะครับผม ใช้โจมตีปกตินะ skill สองนะ skill หนึ่งนะครับ ใช้โจมตีปกตินะครับ ตี creep ไปเพื่อนผมตาย creep ครับ ถ้าเพื่อนผมจะตายแล้วเนี่ยแล้วเพื่อนผมหนีก็ไปโดน creep ฆ่าตายครับ น่าสงสาร ผมก็เลยช่างเพื่อนผมไปนะครับ และเหมือนผมก็จะมาเคลียร์ เคลียร์ creep ฝั่งของเพื่อนผมนะ เพื่อนผมจะได้ ป้อมเพื่อนผมจะได้แตกไปนะเหมือนป้อมเพื่อนผมกำลังจะรีเลือดอยู่นะ แต่ผมก็ไม่ยอมอ่ะ ปล่อยปล่อยให้ creep โจมตีป้อมแตกไปเลยนะครับ นี่ไง winner Genius เขาเรียกว่าอัจฉริยะ